สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ ผู้ที่กำลังจะเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์นะคะชำระพระวิหารของพระเจ้าให้บริสุทธิ์เตรียมพร้อมเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์นะคะ ในคลิปนี้เนี่ยก็มีสิ่งดีของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานให้ ให้กับ บุตรของพระเจ้าให้กับพี่น้องคริสเตียนทุกท่านนะคะ ใน เป็นเรื่องเดิมแต่ เป็นสิ่งที่ พระเจ้าให้เรารับไว้ และเราต้องใช้ เราต้องใช้จริงๆ จง เอเฟซัสบทที่หก ข้อที่สิบเอ็ด นะคะ จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อจะสามารถต่อสู้กับอุบายของมารได้ ที่เรากลับมาหาพระเจ้าเรารับเราเราสารภาพบาปเรากลับใจเรายอมรับตัวเองว่าเป็นคนบาป เราก็ได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ที่ถูกตรึงที่ไม้กางเขน เพื่อให้เราได้รับความรอดไถ่บาปเราให้เราเป็นผู้ชอบธรรมแล้ว ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดพระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้ให้เราแล้ว เมื่อเรากลับมาเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว พระเจ้าก็ให้เราสวมจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุด สิ่งที่พระเจ้าได้เตรียมไว้ให้กับเราแล้ว นะคะ ข้อที่สิบสองเพราะเรา ไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับพวกภูตผีที่ครอบครองพวกภูตผีที่มีอำนาจพวกภูตผี ครอบครองพวกพวกภูตผีที่ครองพิภพในยุคมืดนี้ ต่อสู้กับพวกวิญญาณชั่วในสวรรคสถาน เราไม่ได้ต่อสู้กับ มนุษย์ ด้วยกันเองแต่สิ่งที่เป็น อำนาจมืด ที่ มัน ครอบครองอยู่บนโลกนี้นะคะ พระเจ้าให้เราสวมยุทธภัณฑ์เอาไว้ที่พระองค์ได้เตรียมไว้ให้เราแล้วจริงๆกี่หกอย่างหมวก ทับทรวงเข็มขัด โล่ดาบรองเท้า ข้อที่สิบสามเพราะเหตุนี้จงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้เพื่อท่านจะสามารถต่อสู้ในวันอันชั่วร้ายนั้น และเมื่อทำทุกอย่างแล้วจะ ยังยืนหยัดอยู่ได้ จงรับยุทธภัณฑ์ รับ พระเจ้าให้พระเจ้าบอกให้สวมจงสวมก่อน แล้ว บอกให้เรา จงรับ รับ ไม่ใช่รับ แบบแบมือรับแบบแบมือรับสิ่งใดสิ่งหนึ่งรับ ของมา แต่เป็นการที่เราต้องใช้ จงใช้ยุทธภัณฑ์นี้ พระเจ้าให้เราสวมจงสวมก่อนและเราต้องใช้ เหมือนเรารับ ได้ยิน พระวจนะ ความเชื่อเกิดจากการได้ยิน เราได้ยิน เราฟังพระคำพระวจนะของพระเจ้า เราเชื่อ เราเชื่อพระเจ้าพระเจ้าบอกแบบนี้เราเชื่อ แต่เราไม่รับไว้เราก็ไม่สามารถ ไปทำตามได้ไม่สามารถทำงานร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ และจะเกิดผลไม่ได้ เราได้ยินเราฟังเราเชื่อ และเราต้องรับเอา รับเอาเพื่อที่เราจะได้ ใช้ ทำงานร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อให้พระคำนั้นเป็นจริงในชีวิตเรา ยุทธภัณฑ์ที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ จงสวม สวมและจงรับคือการใช้ต้องใช้จริงๆไม่ใช่สวมไว้เฉยๆไม่ใช่พระเจ้ารู้ว่าเป็นของพระเจ้าพระเจ้าให้เราสวมไว้ สวม แต่เราสวมอยู่อย่างนั้นเราไม่ได้ ใส่ใจเราไม่ได้ ให้ความสำคัญเราก็ไม่สามารถ นำยุทธภัณฑ์นี้ มา ต่อสู้ กับ สิ่งที่ครอบครองโลกนี้อยู่ ในยุคมืดนี้อยู่ได้ และเมื่อทำทุกอย่างแล้วจะ ยังยืนหยัดอยู่ได้ ทำทุกอย่างที่พระเจ้าบอกแล้วสวมแล้วและรับเอาแล้ว คือได้ใช้แล้วก็จะสามารถยืนหยัดอยู่ได้ ต่อสู้ในวันอันชั่วร้ายนั้นที่มันเข้ามาในชีวิตของเราได้ ไม่ว่าจะ เรื่องใดก็ตามด้านใดก็ตามทางไหนก็ตาม นะคะ ก็ขอให้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ นำความคิด ของทุกคน พี่น้องคริสเตียนทุกคนที่เป็นบุตรที่รักของพระเจ้า ขอให้ความคิด ของพี่น้องคริสเตียนทุกคน มาจาก พระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่เพียงผู้เดียวในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนค่ะ ใน ผู้ที่เป็นเพื่อนมนุษย์ทุกคน ผู้ที่ไม่ใช่คริสเตียน เราอาจจะยังไม่ได้เป็นพี่น้อง ที่เป็นคริสเตียนร่วมกันที่เป็นลูกของพระเจ้าด้วยกันแต่ว่า ก็เป็น มนุษย์ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาเหมือนกัน พระองค์ทรงรักมนุษย์ทุกคน เหมือนกัน พระประสงค์ของพระองค์ต้องการให้ได้รับความรอดเหมือนกัน ด้วยเลือดและร่างกายของพระเยซูคริสต์ สามารถ ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างพระโลหิตของพระเยซู จะ ช่วย ทุกคน ที่ยอมรับตัวเองว่า เป็นคนบาปอยากได้รับความรอดอยากมีชีวิตนิรันดร์ อยากถูกปลดปล่อยจากพันธนาการ ในหลายๆเรื่อง อยากได้มี รับ ความสันติสุขที่แท้จริง ที่ไม่ใช่เป็นเพียงความสุขบนโลกนี้ ความสุข พระเจ้าก็สร้างให้มีความสุข แต่ความสุขนั้น ไม่ได้ ยั่งยืนถาวรนิรันดร์เหมือนสันติสุข ความสุขเรารับเอาจากภายนอก ก็เป็นเป็นสิ่งชั่วคราวที่เราจะได้รับนั้น เราก็สามารถหายไปได้ สันติสุข จะอยู่ออกมาจากภายในเราที่พระเจ้าเป็นผู้ประทานให้ ขอให้พี่น้องและขอให้พี่น้องคริสเตียนทุกท่านนะคะได้ ต่อสู้ ในสิ่งที่ชั่วร้ายนั้น โดยการรับเอาสิ่งดีจากพระเจ้านี้ โดยการใช้ยุทธภัณฑ์นี้ ต้องใช้จริงๆ ไม่ ไม่ใช่สวมไว้เฉยๆ ไม่ได้รับพระวจนะของพระเจ้ามา เราได้ยิน เราได้ เราเชื่อ แต่เราไม่รับเอา เข้ามา แล้วก็ออกไป แล้วจะ ถ้าไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้า ไม่ยอมจำนนต่อพระเจ้า ยอมความคิด ยอมจิตใจ ยอมจิตวิญญาณ แล้วจะพูดว่าเชื่อพระเจ้าได้อย่างไรนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ เอเมนค่ะ